ต้นที่ดอกยาวๆแบบนี้แล้วนะครับ ที่เราเห็นว่าเป็นดอกแล้วเนี่ย อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มน้ำได้นะครับ
ทำไมต้องให้น้ำด้วยสายยางเพิ่มคะพี่ณัฐ
ครับตอนนี้คือในแปลงเนี่ยครับ ตอนนี้เราเปิดที่ประมาณ 10-15 นาทีเป็นหลัก ซึ่งต้นใหญ่เนี่ยน้ำเขาไม่พอกินครับ เพราะว่าดอกเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เราก็ทำการเพิ่มน้ำนะครับ เพื่อดันดอกครับ ดันดอกให้ออกมาเยอะๆ
น้ำเป็นปัจจัยในการออกดอกไม่ออกดอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าจังหวะที่ยังไม่แตกกลุ่มตานะครับ ถ้าให้น้ำมากมันก็จะยังไม่ออกครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมทุเรียนแปลงที่ ใช้ยาฆ่าหญ้าน้อยนะครับ เป็นทุเรียนอายุ 7-9 ปีนะครับ แปลงนี้ โดยรวม ตอนนี้นะครับหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้จะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ปีนี้แปลงนี้ฉีดแค่ ยาฆ่าหญ้าไป2รอบนะครับ ทั้งปี ก็ ใช้กลูโฟซิเนตนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ ไม่ตัดหญ้านะครับ แล้วก็ไม่ฉีดยาจนกว่าหญ้าจะยาวเยอะนะครับ เพราะว่าที่นี่น้ำไม่ดีนะครับ เราเลยต้องจะอาศัย ความชื้นนะครับ จากหญ้านะครับที่อยู่ในแปลงของเรา นี่นะครับ ทุเรียนเราเป็นตอนนี้ก็เป็น sunburn นะครับ เพราะว่าน้ำลดแต่ละวันไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นมูซันคิงครับ ถ้าไม่อดแบบนี้มันก็ไม่ค่อยออกดอก อดขนาดนี้มันยังเพิ่งเริ่มแทง ประมาณ 10-20% เองครับ ส่วนหมอนทองนะครับ จะออกง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็หมอนทองนะมีระยะมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่นะครับ แล้วก็ระยะมะแว้งนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นไข่ปลาตาปูนะครับ พวกนี้ก็กำลังเริ่มแทงดอกนะครับ ผม ส่วนมากหมอนทองนะครับ จะออกง่ายกว่ามูซันคิงนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนสาวนะครับตัวนี้ก็กำลังเริ่มแทงตานะครับ ไข่ปลาตาปูนะครับกำลังมา การให้น้ำของเรานะครับ ก็อยู่ประมาณ3วันนะครับ3วันให้ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าต้นไหน เป็นออกมาเป็นดอก เยอะแล้วนะครับ แล้วก็เป็นดอกแน่นอนทั่วต้นแล้วนะครับ เราจะใช้ วิธีการโดยการลากสายนะครับ มาช่วยลดนะครับ เพราะว่าทุเรียนของเรา มันหลายรุ่นนะครับ แปลงนี้เนื่องจากว่าเป็นการปลูกแซมกับส้มนะครับ เมื่อสมัยก่อน เนี่ยครับ บางต้นก็ออกเยอะแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูแล้วครับ ระยะ
ต้นไหนที่อายุได้เขาก็จะออกเร็วกว่าต้นที่อายุน้อยๆใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ต้นที่เขาเคยออกดอกแล้ว เขาจะออกง่ายกว่าต้นที่ยังไม่เคยออกครับ
ช่วงนี้เราต้องบำรุงเขายังไงบ้างคะเพราะว่าแต่ละต้นนี่ดอกออกไม่เท่ากันเลยค่ะพี่
ช่วงนี้ก็ฉีด ไล่ต้นที่ ติดดอกก่อนแล้วกันนะ ที่เราเห็นว่าเริ่มมีแทงตาแล้วเราก็ฉีดเปิดตาดอกครับ ผมฉีดแต่ท้ายท้องกิ่งไม่ได้ฉีดพ่นใบนะครับ แล้วก็บวกกับยาฆ่าแมลงนะครับ ป้องกันเพลี้ยป้องกันหนอนนะครับ ต้นไหนที่เป็นต้นมีอายุมากนะครับ มีต้น10กว่าปีอยู่แบบนี้นะครับ ต้นใหญ่นะครับ เราให้น้ำไม่พอเราก็จะใช้ เพราะว่าสปริงเกอร์มันโยงใยกันหมดทั้งสวนนะครับต้นไหนที่ต้องการน้ำน้อยเราก็เอาต้นน้อยเป็นหลักเปิดเวลาอาจจะเป็น10นาที15นาทีนะครับส่วนต้นที่ต้องการน้ำระดับ500ลิตรขึ้นไปเราก็จะใช้สายมาเสริมนะครับผม เพราะว่าจำนวนต้นที่ต้องการน้ำมากมันยังมีไม่ถึง50ต้นครับ นี่นะครับดอกเข้ามาเต็มแล้วครับพวกนี้ เป็นดอกแน่นอนแล้วครับนี่
ต้นนี้อายุ10 ปีขึ้นเลยนะคะ
ครับต้นนี้ประมาณ 15-16 ปีแล้วครับ เป็นต้นที่ ต้นเก่านะครับที่ผมเข้ามาปลูกไว้ตั้งแต่แรกๆครับต้นนี้ก็อยู่ประมาณ100 ถึง 130 ลูกนะครับต่อปีก็ใช้ไม้ไผ่ค้ำกันเยอะแยะมากมายทั้งโยงทั้งอะไรนะครับ เคยลมแรงนะครับพัดยอดหักไปนะครับก็ คิดว่าจะฉีกแล้วครับแต่ว่าเชือกไม่ขาดครับเราใช้สแลนนะครับเหนียวลังไว้นะครับก็อยู่ดีนะครับ
อันนี้คือระยะอะไรคะพี่ณัฐ
อันนี้ระยะเหยียดตีนหนูไปมะเขือพวงเล็กครับ มีรุ่นพี่รุ่นนี้เป็นลูกใกล้จะแก่แล้วก็มีนะครับ มีทุกรุ่นเลยครับ
อันนี้คือรุ่นแรกๆเลย
ใช่ครับรุ่นแรกๆเลย
แต่ส่วนมากถ้ารุ่นไหนเยอะเขาก็จะถีบกันออกใช่ไหมคะ
ก็รุ่นไหนที่มีน้อยก็จะถูกเพื่อนถีบครับ พวกมากก็ได้เปรียบครับ ต้นที่ดอกยาวๆแบบนี้แล้วนะครับที่เราเห็นว่าเป็นดอกแล้วเนี่ยอย่างนี้นะครับก็สามารถเพิ่มน้ำได้นะครับแต่ของผมเนี่ยก็คือมันมีความชื้นบริเวณนี้สูงก็ค่อยๆเพิ่มนะครับผมขี้เกียจไปลิแขนง ใบแซมมันนะครับก็จะไม่ให้มากนะครับ
พี่ณัฐคะถ้าเกิดว่าช่วงออกดอกมีแขนงในออกมาพร้อมกันนี่เป็นผลเสียไหมคะ
ต้องแต่งออกเลยครับมันแย่งอาหารกันครับ นี่ครับกิ่งแขนงในนี้ก็ดึงออกเลยครับ นี่ก็กำลังไล่ทุกกิ่ง มีมากบ้างน้อยบ้างครับก็ตามความสมบูรณ์ตามสภาพ บริเวณแปลงของเราก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นลักษณะ ธรรมชาติ ใบทุเรียนที่เราตัดแต่งกิ่งเราก็จะไว้ บริเวณชายพุ่มนะครับเพราะว่าที่แปลงของเราน้ำมันน้อยจริงๆครับมีบ่อบาดาลสูบได้แค่ปั๊มหนึ่งแรงนะครับ ปั๊มหนึ่งแรงเท่านั้นดูดมากกว่านี้ก็น้ำขาดนะครับลดมากก็น้ำไม่พอครับผม ก็ทยอยลดไปครับวันละครึ่งแปลง2 วันก็เสร็จพอดีครับ ก็จะชนรอบต้นนี้ก็ดอกมาเต็มเลยนะครับ มีแบบนี้ก็ประมาณ 50% ครับที่เหลือก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างครับผม ซึ่งไม่เท่ากันเพราะว่าน้ำเราก็ไม่ค่อยเท่ากันนะครับ
แต่ละต้นที่เขาออกไม่เท่ากันนี่ เพราะสารอาหารของต้นนั้นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาหารที่เราใส่ไปบางทีเราลดน้ำหัวสปริงเกอร์เราด้วยความที่น้ำมันไม่ค่อยแรงนะครับเหวี่ยงอาจจะไม่ได้360องศา ก็จะทำให้การ ความชื้นไม่ทั่วนะครับก็จะทำให้การออกดอกต่างๆกันไปนะครับ
มีทั้งต้นอายุเยอะอายุน้อยก็คือตอนนี้การให้น้ำเหมือนกันเลยใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ไม่เหมือนครับ ต้นอายุมากตอนนี้มันจะออกดอกแล้วเนาะถ้าเราเห็นว่ามันเป็นดอกแน่นอนแล้วเนี่ยมันยาวประมาณสัก1 นิ้วนะครับถึง2 นิ้วเนี่ยเราก็เพิ่มน้ำ แต่ต้นไหนที่ดอกยังไม่ค่อยแตกนะครับตายังไม่ค่อยออกยังไม่ค่อยเห็นนะครับอันนั้นก็มี2อย่างคือเลี้ยงน้ำกับกระตุกน้ำนะครับ เราก็ต้องดูใบเป็นหลักนะครับ
ต้นนี้ก็10 ปีกว่าๆเลยนะคะ
ครับต้นนี้ประมาณ 14-15 ปีนะเหลือ2ต้นต้นใหญ่
ทำไมต้องให้น้ำด้วยสายยางเพิ่มคะพี่ณัฐ
ครับตอนนี้คือในแปลงเนี่ยครับตอนนี้เราเปิดที่ประมาณ 10-15 นาทีเป็นหลักซึ่งต้นใหญ่เนี่ยน้ำเขาไม่พอกินครับเพราะว่าดอกเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เราก็ทำการเพิ่มน้ำนะครับเพื่อดันดอกครับดันดอกให้ออกมาเยอะ
น้ำเป็นปัจจัยในการออกดอกไม่ออกดอกเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับถ้าจังหวะที่ยังไม่แตกกลุ่มตานะครับถ้าให้น้ำมากมันก็จะยังไม่ออกครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วเรา พอแล้วนะครับแล้วเราไม่ดันน้ำนะครับดอกมันก็จะช้าครับ
มีบางท่านถามนะคะว่าทุเรียน ต้นเท่านี้ค่ะสามารถทำดอกได้หรือยังคะ
ทำได้ครับต้นนี้ก็ทำได้ครับแต่มันจะได้คุ้มกับผลเสียที่จะตามมาทีหลังหรือเปล่าเช่นได้3 ลูก5 ลูกนะครับ แล้วต้นมันโทรมนะครับ ในกรณีที่ เราดูแลหลังการเก็บเกี่ยวไม่เป็นนะครับถ้ามันสาวเกินไปโอกาสที่มันจะทรุดจะโทรมก็มีสูงครับ แต่ถ้าดูแลเป็นนะครับตัด ผลผลิตเสร็จปุ๊บแต่งกิ่งใส่ปุ๋ย รดน้ำฟื้นต้นให้อาหารอย่างเพียงพอ รวมทั้งทุเรียนสาวมันจะอวบถ้าบางทีมันอ่อนแอมันก็จะโรคเข้า รบกวนได้ง่ายนะครับผม เพราะว่าการที่จะทำให้ทุเรียนสาวออกดอกออกผลมันจะต้องใช้สารควบคุมการเจริญเติบโตนะครับ
ส่วนมากแล้วถ้าเกิดให้ออกตามธรรมชาติก็จะยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าทุเรียน3 ปี ให้ออกธรรมชาติไม่ออกครับโอกาสน้อยมากครับต้องใช้แพคโคบิวทาโซช่วยครับ
อย่างใบที่กวาดออกมานี่ก็คือจะตะล่อมไว้ข้างๆใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับเราก็จะไว้ที่ชายพุ่มนะครับไว้ให้เป็นอินทรีย์วัตถุแล้วก็รักษาความชื้นเพราะว่าแดดจะเผาแดดจะส่องถึงนะครับเพราะว่าน้ำเราก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่บางท่านใดถ้าน้ำเยอะอยากจะเอาออกห่างกว่านี้หรือจะไม่เอาไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับได้หมด
ตอนนี้ก็ ต้นอายุเยอะก็ทยอยออกดอกแล้วนะคะ
ครับต้นสาวก็จะออกทีหลังครับ
ค่ะ ส่วนนี้ปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะคะพี่ณัฐ
6 คูณ 6 เมตรนะครับโดยประมาณ บางต้นก็ไม่ถึงช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวแต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่แล้วก็ฤดูแล้งนะครับ ทุเรียนใบแก่ครับก็ทุกท่านก็ระวังไรแดงกันด้วยนะครับ สารป้องกันกำจัดไรแดงก็ของผมจะใช้เป็นไพริดาเบนกับสไปโรไดโคเฟนนะครับ ฉีดพ่นช่วงใบดำใบแก่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือยังไม่โดนไรแดงนะครับถ้าโดนไรแดงแล้วใบก็จะเป็นฝ้านะครับมีผงสีขาวๆติดที่ใบนะครับอันนั้นถือว่าเป็นเยอะแล้วนะครับผม
ถ้าเกิดโดนไรแดงลงต้นเยอะๆนี่ก็คือสามารถตายได้ไหมคะพี่ณัฐ
ครับใบด่างลายขาวสุดท้ายมันก็จะตายได้เพราะว่าบางทีเราลดน้ำมากเกินไปหรือให้ปุ๋ยไปนะครับบางคนไม่เข้าใจ ไปสงสัยว่ามันเป็นอะไรนะครับเพราะบางคนไม่รู้อ่ะอันนี้ก็มีโอกาสที่จะตายได้เหมือนกันนะครับผม ส่วน อีกอย่างนะครับหน้าแล้งสิ่งที่ต้องให้เพิ่มเติมก็คือน้ำนะครับเพิ่มปริมาณขึ้นจากเดิมนะครับอีกสัก 30% นะครับเพราะว่า ช่วง ลมหนาวมาอากาศเย็นอากาศแห้งความชื้นต่ำนะครับ ถ้าเราไม่ให้น้ำนะครับหรือน้ำไม่เพียงพอนะครับทุเรียนก็จะเครียดนะครับแล้วก็นำไปสู่การขาดน้ำแล้วก็ใบร่วงหล่นสุดท้ายก็อาจจะยอดแห้งใบไหม้ตายได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นทุเรียนแปลงที่ปลูกแบบธรรมชาติง่ายๆนะครับไม่ได้ยกโคกไม่ได้ยกอะไรนะครับ แล้วก็การดูแลก็3 วัน 5 วันมาทีนะครับ ไม่มีใครอยู่ประจำนะครับอันนี้ก็ ถึงเวลาก็มาเปิดน้ำถึงเวลาก็ มาพ่นยานะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับใครอยากปลูกง่ายๆแบบนี้ก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับสวนผมพลอยสุวรรณพันธุ์ไม้อยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เบอร์โทรก็ 0917938000 นะครับ วิธีการปลูกการดูแลต้นพันธุ์ต่างๆนะครับเรายินดีแนะนำให้นะครับ ก็โทรติดต่อมาได้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ